เธอบอกว่าฉันวันๆเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ยอมทำงานชอบโยนงานให้คนอื่นน่ะเหรอ
เธอเอาฉันไปนินทาไปพูดเสียหายหายหาว่าฉันตัวเหม็นเธอแหละทำได้ไง
พวกเธอสองคนจีบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมาทะเลาะกันแบบนี้ล่ะ
Lovely Kids Thailand
ป่านนี้แล้วออมยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
นั่นสิไปทะเลถลายที่อื่นแน่เลย
อืม
สวัสดีจ้ะทุกคน
นั่นไงพูดถึงก็มาเลย
แหมออมมาซะสายเชียวแอบไปแวะที่ไหนมาอีกล่ะ
ก็นิดนึงน่ะฉันมีธุระนิดหน่อยนี่วันนี้ฉันซื้อขนมมาฝากพวกเธอด้วยนะ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
แหมต้าไม่เท่าไหร่เลยนะ
โอ้ยนิดนึงนะดูดี
กินกันได้เลยนะ
แหมฉันกำลังหิวพอดีเลยอืมหอม
เป็นไงต้าอร่อยไหมร้านโปรดฉันเลยนะ
โอ้ยอร่อยดี
ต้ามาแบ่งให้ฉันลองกินมั่งสิ
เอ้าอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวหมด
แบ่งๆกันนะมีตั้งเยอะ
อืมหอมอร่อย
อร่อยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันซื้อมาฝากอีกสองกระปุกเลย
แหมใจดีจริงๆเลยนะแม่คุณ
เอ้ยแบ่งบ้างดี
เดี๋ยวสิให้ฉันกินก่อน
อืม
ทำอะไรกันอ่ะ
บอส
นี่มันเวลางานแล้วนะ ยังจะมานั่งกินขนมกันอีก มันน่าตัดเงินเดือนไหมเนี่ย
เออ
ขอโทษค่ะบอส
ขอโทษค่ะบอส
ครับ
รีบทำงานกันให้เสร็จนะ ถ้าผมเห็นอีก พวกคุณโดนแน่
ครับ
ค่ะบอสนี่ขี้บ่นเนาะ
อืมยังไม่แก่เลยบ่นเป็นหมีกินผึ้งไปได้
แต่ฉันว่าหน้าเขาก็เริ่มแก่แล้วนะ
เฮ้ยเสียงดังไปเดี๋ยวก็โดนแฉ่งทั้งกลุ่มหรอก
เออเออแต่เขาก็จริงจังเกินไปจริงๆอะแหละ
เอาเหอะเอาเหอะยังไงเขาก็เป็นหัวหน้าเราทำงานกันต่อดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวเขาก็กลับมาบ่นอีกหรอก
เออเออเออ
อืมนี่ต้าเธอบอกว่าฉันวันๆเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ยอมทำงานชอบโยนงานให้คนอื่นน่ะเหรอเธอพูดแบบนี้ได้ยังไง
เธอนั่นแหละออมเธอเอาฉันไปนินทาไปพูดเสียหายหายหาว่าฉันตัวเหม็นเธอแหละทำได้ไง
ฉันพูดตอนไหนฮะ
เธอนั่นแหละพูดอย่ามาโกหกฉันนะ
เธอนั่นแหละเงียบไปเลยฉันเห็นหางของเธอหมดแล้ว ต่อไปนี้นะ เธอกับฉันไม่ต้องมาคุยกัน
อะไรกัน มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างล่างเลย
บอส
บอส
ก็ออกมาสิครับ เอาผมไปนินทาลับหลัง ไม่ไว้หน้าผมเลย
ไม่ใช่นะคะ กีตาร์นั่นแหละค่ะ ที่เอาออกไปว่าเสียหายหาย
เอ้า พวกเธอสองคนจีบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมาทะเลาะกันแบบนี้ล่ะ
ฮะ
ฮะ
จีจีบกันเนี่ยนะคะ
ผมก็ออมมาเหรอครับ บอสไปเอาข่าวมาจากไหนครับเนี่ย
ใช่
เอ้า ไม่ได้จีบกันอยู่เหรอ
นี่งานค่ะบอส
ขอบคุณครับ
เออบอสคะ
ครับคุณเฟิร์น มีอะไรหรือเปล่า
เออคือว่า
พูดมาสิ จะอ้ามึงอยู่ทำไม
ออมกับกีตาร์ค่ะมัวแต่จีบกันไม่ทำงาน ตอนนี้งานทุกอย่างก็ล่าช้าไปหมดเลยค่ะ พอดีเฟิร์นเป็นห่วงบริษัท ก็เลยมาบอกบอสค่ะ
ทำไมไม่แยกแยะเวลางานให้ถูกนะ ขอบคุณมากนะครับคุณเฟิร์นที่มาแจ้งผม
ค่ะบอส
ฮะ เฟิร์นเหรอคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฟิร์นเขาก็เป็นคนบอกฉันเหมือนกัน ว่าเธออะเอาฉันไปนินทา
กีตาร์กีตาร์
มีอะไรอ่ะเฟิร์น
ฉันล่ะเป็นห่วงเธอจริงๆเลย
หึเป็นห่วง เธอจะเป็นห่วงฉันเรื่องอะไรอ่ะเฟิร์น
ก็ออมมาสิ เที่ยวไปบ่นกับคนอื่นว่าเธออะตัวเหม็นมาก เวลานั่งทำงานก็ไม่อยากนั่งใกล้ บอกว่าเหม็นจะอ้วก ฉันเป็นห่วงก็เลยมาบอกเธอ ฉันกลัวว่าเธอจะเสียหน้า
จริงเหรอ อุ๊ยขอบใจเธอมากเลยนะเฟิร์นที่เป็นห่วงฉันอ่ะ เธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไร เพื่อนกันก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้กันสิ
ออม
ฮะ ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เคยพูดแบบนั้น เฟิร์นเป็นคนบอกฉันต่างหากล่ะ ว่าเธออ่ะ ว่าฉันเป็นคนเห็นแก่ตัว
นี่ออม
หืม มีอะไรหรือเปล่าเฟิร์น ทำหน้าเครียดเชียว
เธอไปทำอะไรให้กีตาร์โกรธหรือเปล่า
ฮะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทำไมเหรอ
ก็กีตาร์น่ะสิ บอกกับฉันว่าเธอชอบเอาเปรียบคนอื่น
ฮะ
ชอบเล่นแต่โทรศัพท์ งานก็ไม่สนใจ แถมยังชอบโยนงานให้คนอื่นอีก ฉันเป็นห่วง ก็เลยมาถามดูว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
หืม กีตาร์ ขอบใจนะเฟิร์น ที่ทำให้ฉันได้รู้ธาตุแท้ของเพื่อนคนนี้
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย อันไหนคือเรื่องจริงกันแน่
อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าเชียว มีอะไรกันเหรอคะ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยทำมาปั่นหัวพวกเราทำไม
นั่นน่ะสิเฟิร์น เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ย
เราขอโทษนะทุกคนที่เราแกล้งพวกเธออะเราแค่อยากมีผลงานแล้วก็อยากเลื่อนตำแหน่ง
หืม แล้วมาปั่นพวกเราแบบนี้เนี่ยนะ มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ พวกเราอุตส่าห์ไว้ใจเธอ
พอเลยพอเลย คุณเฟิร์น
ค่ะบอส
ผมเห็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ผมจะแค่ตักเตือนคุณ แต่ถ้ามีครั้งหน้า ผมจะไล่คุณออก
ค่ะบอส ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสเฟิร์น เฟิร์นสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
จำเอาไว้นะเฟิร์น อย่าเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่ผู้อื่น ความขยันเท่านั้นแหละ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะบอส เฟิร์นสำนึกผิดแล้วค่ะ ทุกคน เราขอโทษนะ เราจะไม่ทำแบบนี้แล้ว
อืม คราวหลังก็อย่าทำแบบนี้นะ
ใช่เฟิร์น พวกเราก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ อย่าหาเรื่องมาทะเลาะกันเลย
อืม ขอบคุณนะทุกคนที่เข้าใจเราแล้วก็ให้อภัยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand